สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกท่าน วันนี้จะ ไปเอาเชื้อตายเข้าร่างกายครับ ชิโนแวคชิโนแวค เราจะไปกันที่ show DC พระราม 9 RCA ไปกัน4 คนครับ ของที่เตรียมพร้อมครับ หน้ากากก็ใส่2 ชั้นครับ ความจริง ไม่อยากได้หรอกซิโนแวค คราวที่แล้วเพื่อนไปกันได้ แอตตา คราวนี้ไม่รู้ยังไงครับ สั้นๆครับแค่นี้ครับ เดี๋ยวบ่ายจะลงอีกคลิปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ